ชาวราศีมีน ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กระทันหันจาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมีน ในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีมีนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีมีนท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กระทันหันจากอะไร นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ โชคลาภ ลาภลอยจากคนลักษณะแบบใด มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ในรูปแบบใด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศี มีนนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์เปิดไพ่มา ไพ่ที่อาจารย์เปิดมานะครับในวันนี้ก็เรียกได้ว่าบ่งบอกในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่สิบใบที่อาจารย์เปิดมานี้ มีไพ่อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ไพ่ใบแรกกันนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับไพ่ใบแรกวันนี้นะครับเป็นไพ่ Ace of Swords หรือว่าไพ่เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับ ในรูปนะครับในรูปในไพ่นี้นะครับในภาพนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าเป็นมืออยู่ดีๆก็โผล่มานะครับแล้วก็จับดาบเอาไว้ นะนะฮะ ข้างบนก็มีมงกุฎนะครับนะเป็นมงกุฎพระราชานะครับนะนะครับ แล้วก็มี เหมือนเป็นใบไม้เนี่ยนะครับปลิวไหวข้างล่างก็เป็น ภูเขาอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับหมายถึงความแน่วแน่ นะครับหมายถึงความมั่นคงนะครับหมายถึงความตั้งมั่นและยึดเหนี่ยว นะครับ ยึดเหนี่ยวมั่นคงตั้งมั่น แน่วแน่อ่าอันนี้คืออันนี้นะครับ นี่คือเบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับนะมีดาบขึ้นมาเป็นแท่งเหล็ก นะครับนะ อันนี้นะครับก็อาจจะบ่งบอกในเรื่องของที่จับอะไรบางอย่างเป็นการจับนะที่จับด้ามจับหรือว่าที่จับอะไรบางอย่างนะครับนะ แล้วก็ต้องแน่วแน่มั่นคงกับสิ่งที่ท่าน คิดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ในไพ่เนี่ยนะครับ ถ้าชาวราศี มีนเนี่ยท่านมี แหล่งโชคลาภอะไรในใจอยู่ตอนนี้ท่านอาจจะต้องมั่นคงเอาไว้นะ นะครับหรือท่านใดนะครับนะเคยตามโชคลาภอะไรมานะครับก็อาจจะต้องตามต่อไปเพราะว่าต้องมั่นคงแน่วแน่นะครับนะความหมายนี้ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สองวันนี้นะครับเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับหรือว่าไพ่ Page of Cup นะฮะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับตรงนี้นะครับในภาพเราจะเห็นเป็นเหมือนเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ชายอายุน้อยนะครับ ผิวขาวใบหน้าออกกลมนะฮะกำลังถือถ้วยที่มีปลาอยู่ด้านในถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับความหมายของไพ่ คือไพ่แห่งลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะไพ่แห่งเซนส์นะครับนะถ้าชาวราศีมีนท่านใดเนี่ย ท่านมีโชคลาภอะไรในใจนะครับมีเลขอะไรในใจอยู่เนี่ย อา อาจารย์ทำนายว่าท่านจะมีเซนส์ที่แม่นยำนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชาวราศี มีนนะครับท่านมีเซนส์อะไรแบบนี้จริงๆท่านก็จะต้องมั่นคงแน่วแน่กับสิ่งที่ท่าน คิดเอาไว้อ่าเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ ดาบเบอร์หนึ่งนะครับนะนะเพราะว่าดาบเบอร์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไพ่ที่ให้ผลทางด้านความมั่นคงแน่วแน่ นะครับนะฮะอันนี้ และในภาพนี้นะครับมาถือถ้วยมีปลาด้วยปลาเนี่ยก็คือโชคลาภนะนะฮะนี่จ้องมองกันอยู่เลยนี่นี่มองจ้องมองปลากับคนนี่จ้องมองกันเลย นี่ก็แสดงว่าท่านอาจจะมีลาภใหญ่เซนส์แม่นยำนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภต่างๆนะนะครับลักษณะเป็นผู้ชายอายุน้อยนะครับผิวขาวนะฮะใบหน้าออกกลมๆหน่อยนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามวันนี้เป็นไพ่หมายเลข สิบสี่นะครับเป็นไพ่ Temperance นะครับหรือว่าไพ่ ที่มีเทพนะครับถือน้ำเทกลับไปกลับมานะนะครับ อ่าในความหมายนี้ก็ชัดเจนเลยครับว่าต้องกลับไปกลับมาอ่านะครับกลับไปกลับมานะ มีอะไรในใจมีเรื่องอะไรในใจก็ต้องกลับไปกลับมานะนะครับนะฮะ อ่า ก็ต้องกลับบนกลับล่างนะครับกลับซ้ายกลับขวาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นะในภาพก็จะเป็นเหมือนถ้วยน้ำเทไปเทมาแบบนี้นะครับนะแบบนี้วนไปวนมานะนะครับ เกี่ยวกับน้ำนะฮะอันนี้ เกี่ยวกับการกลับไปกลับมานะโอเค มาดูกันที่ ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่วันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญนะครับนะหรือว่าไพ่ Queen of Pentacles นะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับนะในภาพนะครับเราจะเห็นเป็นผู้หญิงนะครับนะผิวขาว ผมออกเป็นสีเข้มๆยาวยาวๆหน่อยนะครับอวบๆหน่อย นะลักษณะนี้นะครับจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับนะผมยาว สีเข้มสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีดำนะครับเป็นผู้หญิงที่มีอายุหน่อยอาจจะเป็นช่วงอายุที่สี่สิบห้าหรือห้าสิบห้าปีนะครับถือเหรียญอยู่อ่าแสดงว่าเป็นลาภลอย ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับตรงนี้นะครับความหมายของไพ่คือ ลาภการเงินโชคใหญ่ มีทั้งลาภการเงินและวาสนาบารมีอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับนะ หมายถึงของที่หรูหราของแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะหมายถึงกระเป๋า นะหมายถึงของมีค่าที่มีค่าที่สุดสำหรับท่านอะไรอย่างนี้นะครับนะ หมายถึงกระเป๋าหมายถึง อะไรพวกนี้หมายถึง เก้าอี้นะครับที่เป็นเก้าอี้ทรงสูงสีเทาๆอ่าอันนี้นะครับก็ไปดูเลขตรงนั้นได้นะครับอาจจะมีโชคลาภกับสิ่งนี้ก็เป็นได้นะนะฮะ แต่ว่าไพ่เนี่ยนะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ให้ผลทางด้านลาภทรัพย์ใหญ่ นะครับโชคลาภลอยโชคใหญ่นะการเงินก็อาจจะเป็นการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอะไรแบบนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับอาจารย์ทำนายว่าชาวราศีมีนเนี่ย ท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะได้โชคใหญ่หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะนะฮะ เป็นดวงราชินีลาภใหญ่นะครับแบบนี้ตรงนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของโชคลาภแล้วนะครับ ที่เป็นลาภลอยแล้วเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มาจากการค้าขายที่เป็นนายหน้านะครับงานที่เป็นนายหน้านะครับอันนี้ถือว่าการเงินจะดีไม่ว่าท่านจะเป็นนายหน้าค้าที่ดินขายบ้านขายคอนโดหรือว่าเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการขาย ทำนายว่าการเงินจะดีมากด้วยนะครับแบบนี้นะนะฮะ และอีกสำคัญที่สำคัญเลยนะครับอันนี้เนี่ยใครมีที่มีมีที่มีทางจะขายเนี่ยอาจารย์ทำนายว่าอาจจะได้ขายได้นะครับอาจจะเรื่องของโชคลาภทำนายว่าโชคลาภลาภลอยใหญ่มาเต็มๆนะครับถ้ามีไพ่ราชินีขึ้นนะราชินีถือเหรียญขึ้นนะครับแบบนี้ มาดูกันที่ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่เบอร์หนึ่ง รูปถ้วยนะครับ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Cups นะฮะอันนี้ สังเกตจากภาพนะครับจะเป็นถ้วยนะครับอยู่บนมือที่โผล่ออกมานะครับนะ มีน้ำอยู่ในถ้วยด้วยแล้วก็มีนกอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะหมายถึงแก้วน้ำแจกันน้ำนะครับแจกันใส่น้ำหรือว่าอ่างน้ำอ่าอ่างน้ำนะหรือว่าน้ำพุนะครับ หรือว่าเครื่องปั๊มน้ำนะครับตรงนี้ ก็อาจจะมีเลขอาจจะมีได้โชคลาภแถวๆนั้นก็เป็นได้นะครับอันนี้นะนะฮะ แต่ดวงนี้ถือว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่จาก ที่อยู่อาศัยด้วยจากที่พักด้วยเพราะว่าไพ่เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับก็หมายถึงที่พักด้วยนะนะครับนะฮะ หมายถึงบ้านด้วยอ่า มาดูกันที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเป็นไพ่หมายเลขแปดนะครับ เป็นไพ่แปดเหรียญนะฮะไพ่แปดเหรียญนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ผลด้านการลงทุนด้วยการเงินนะนะครับลักษณะภาพของไพ่ใบนี้นะครับมีเหรียญอยู่แปดอันนะครับก็มีผู้ชายที่กำลังตีเหรียญอยู่อันหนึ่งนะครับ งานที่เกี่ยวกับพวกการแบ่งสรรปันส่วนหุ้นส่วนต่างๆหรือว่าการเล่นหุ้นนี่ถือว่าการเงินดีนะถ้าแบบนี้ การเล่นกองทุนหุ้นต่างๆถือว่าการเงินดีนะครับนะเป็นการแบ่งสรรปันส่วนอะไรที่มันแบบมีคำว่าแบ่งๆเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าท่านอาจจะได้มีโชคลาภกับไอ้สิ่งที่มันแบบมีคำว่าแบ่งๆนะอ่านะครับ ถือว่าการเงินเนี่ยยิ่งทำยิ่งได้ด้วยนะแบบนี้เออนะฮะถือว่าตรงนี้นะครับเป็นดวงลาภใหญ่เป็นดวงโชคใหญ่เลยนะฮะ เป็นไพ่หมายเลขแปดนะครับ เอาแล้วก็ในรูปมันจะเกี่ยวกับเหมือนเป็นค้อนด้วยเออครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับเป็นไพ่เทมเอ่อขออภัย ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับมาดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะฮะตำแหน่งที่เจ็ดเป็นไพ่หมายเลข สิบเอ็ดนะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะนะครับเป็นไพ่ Justice นะครับ ไพ่ Justice นะครับจะหมายถึง ความยุติธรรมความ balance นะครับนะฮะหมายถึง สิ่งปลูกสร้างที่เป็นลักษณะสมมาตร ที่มันเท่ากันนะครับนะหมายถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับสถาปัตยกรรมต่างๆนะนะครับ อันนี้ก็ถือว่า อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับตรงนี้ด้วย ไพ่หมายเลขห้าด้วยนะครับนะหมายถึงตำแหน่งที่ห้าด้วยนะครับเป็นไพ่เบอร์หนึ่งรูปถ้วย ก็จะเกี่ยวข้องกันกับ พวกบ้านที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่เด็กถือดาบหรือว่า Page of Swords นะครับในภาพก็จะเห็นเป็นเด็กเป็นผู้ชายอายุน้อยนะครับนะฮะ หันหน้าไปทางอื่นนะนะครับนะ ถือดาบอยู่อันนี้หมายถึงความดื้อรั้นความไม่เชื่อฟัง ความไม่ยอมรับนะครับอ่านะนะฮะ การที่ตะขิดตะขวงใจอะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่เก้านะครับเป็นไพ่ เจ็ดดาบนะครับ ไพ่เจ็ดดาบคือการแอบดูแอบมองนี่คือความหมายของไพ่นะนะครับการแอบดูแอบมองนะครับอะไรแบบนี้อ่า อันนี้ก็ถ้าเกิดชาวราศีมีนนะครับท่านมีเพื่อนมีอะไรเนี่ยนะครับที่เขามีโชคลาภอะไรเขียนโชคลาภอะไรไว้ท่านก็อาจจะเหลือบไปเห็น และก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านได้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่สิบนะฮะตำแหน่งที่สิบเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขสามนะครับนะฮะเป็นไพ่ The Empress นะครับเป็นไพ่ราชินีไพ่มหาราชินีนะครับตรงนี้หมายถึงความสุขสบายด้วยนะท่านอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์สุขสบายเลยก็เป็นได้นะอันนี้ นะครับนะ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นผู้หญิงลักษณะผิวขาวอวบผมเป็นสีทองทองหน่อยนะครับ นะเกี่ยวกับเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับคุณผู้หญิงต่างๆนะครับนะอาจจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าคุณผู้หญิงก็ได้ ถ้าแบบนี้นะครับก็อาจจะหมายถึง โซฟา หมายถึงที่นอน นะหมายถึง เตียงนอนอะไรนี้ก็เป็นได้นะครับนะ จะจะเน้นเลยเนี่ยเป็นพวกโซฟาอะไรพวกเนี้ยนะครับนะผู้หญิงนั่งบนโซฟาเนี่ยอันเนี้ย นะครับโซฟาออกจะเป็นสีแดงๆหน่อยสีส้มๆแดงๆน้ำตาลแดงๆอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ถือว่า เป็นดวงที่อาจจะมีลาภใหญ่ นะเพราะว่าไพ่ The Empress นะครับนะหมายถึงความสุขสบายนะท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่ ดีไม่ดีอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับเพราะว่าดวงจะมีความสุขสบายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากดุจดัง ราชินีเลยนะนะครับอันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ให้แคบลงอีกนิดนึงนะครับนะ มาดูกันที่ ไพ่ตรงกลางก่อนนะครับไพ่สามใบนี้นะครับ นะไพ่สามสี่ใบนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นดาบเบอร์หนึ่งตำแหน่งที่สองนะครับเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับนะฮะตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่อันนี้นะครับใบที่สามเป็นราชินีถือเหรียญนะครับนะฮะ ตำแหน่งที่แปดนะครับจะเป็นไพ่เด็กถือดาบนะครับ ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ทำนายว่าชาวราศีมีนนะครับท่านก็จะได้โชคใหญ่กระทันหันจาก คนที่เป็นผู้หญิงลักษณะผิวขาว อวบผมเป็นแบบสีเข้มๆหน่อยยาวๆหรือว่าสีน้ำตาลเข้มอะไรแบบนี้นะครับนะอาจจะมาบอกเรื่องโชคลาภแก่ท่านนะครับนะท่านอาจจะมีเซนส์นะครับที่ เป็นโชคลาภเป็นเลขอะไรในใจถ้าท่านมีเซนส์แบบนี้จริงๆนะครับให้ท่านเชื่อมั่นแน่วแน่ในเซนส์ของท่านนะครับท่านก็จะมีลาภใหญ่ได้นะนะครับ ในนี้นะครับท่านอาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่เชื่อเซนส์ตัวเองนะครับฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับถ้าท่านมีเซนส์อะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆท่านก็อาจจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะครับนะฮะ อันนี้ก็อาจจะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ไพ่ด้านบนนี้นะครับนะ นะเป็นไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นไพ่ Temperance นะครับและก็ไพ่ เจ็ดดาบนะอันนี้ตรงนี้นะครับชาวราศีมีนเนี่ยนะครับถ้าท่านมี เลขอะไรในใจนะครับท่านก็จะต้องกลับด้วยนะครับกลับบนกลับล่างกลับซ้ายกลับขวาอะไรประมาณนี้นะนะครับการเงินก็เรียกว่าอาจจะได้มีโชคลาภครบวงจรเลยก็เป็นได้นะครับ ในดวงนี้นะครับถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะครับไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนสหายต่างๆนะครับนะฮะ ท่านอาจจะเหลือบไปเห็นในสิ่งที่เขาจดเอาไว้ อันนั้นอาจจะเป็นโชคลาภแก่ชาวราศีมีนก็เป็นได้นะนะครับนะก็ดูที่ว่าตามเพื่อนตามฝูงได้ถ้าตรงนี้นะครับนะเป็นแบบนี้นะ มาดูกันที่ด้านล่างนะครับนะตำแหน่งไพ่ด้านล่างเนี่ยเป็นไพ่ ถ้วยเบอร์หนึ่งนะครับหรือว่า Ace of Cups นะครับนะคู่กับไพ่ Justice นะครับอันนี้ อันนี้ก็จะ เรียกว่าท่านอาจจะได้โชคลาภการเงินจาก อ่างน้ำมนต์นะนะครับอาจจะได้โชคลาภจากสถาปัตยกรรมหรือว่าอาจจะได้โชคลาภจากเลขที่บ้านนะครับ อาจจะได้โชคลาภจากเลขที่ห้องที่ท่านไปพักอาศัยชั่วคราวอะไรแบบนี้ได้ นะนะฮะ แล้วก็ถ้ามีไพ่ Justice ขึ้นนะครับเรียกว่ามันจะเป็นอะไรที่ balance นะครับอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดอันนี้นะครับนะนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงกันด้วยนะครับดูแนวตั้งนะครับวันนี้นะฮะ แนวตั้งนี้เป็นไพ่ ราชินีนะครับนะไล่ลงมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนะครับไล่ลงมาเป็นไพ่ เด็กถือดาบนะครับและไล่ลงมาจะเป็นไพ่ Justice นะครับอ่าตรงนี้นะครับอาจจะมีคนมากระซิบบอกท่านนะในเรื่องของโชคลาภทรัพย์การเงินต่างๆนะครับ นะ อาจจะเป็นแบบว่าจะบอกเกี่ยวกับเลขเบิ้ลกับท่านก็เป็นได้นะครับ อันนี้ แล้วก็ดวงชาวราศีมีนเนี่ยนะครับอาจารย์ทำนายว่ามีโชคลาภใหญ่นะนะครับเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้เลยนะครับ สรุปนะครับ ชาวราศีมีน ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ กระทันหันจาก เซนส์ของท่าน นะครับท่านอาจจะมีเซนส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับให้ท่านมั่นคงแน่วแน่เอาไว้นะครับเพราะว่ามีไพ่ดาบเบอร์หนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับมันเหมือนจะแบบเหมือนเป็นเซนส์ในใจที่บอกมาว่าท่านอาจจะมีโชคลาภแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ท่านจะต้องไม่ไหวติงใดๆก็คือมีความมั่นคงแน่วแน่กับสิ่งที่ท่าน จะลงทุนนะนะครับ อาจจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับนะผมเป็นออก ที่เป็นแบบ ผมเข้มๆหน่อยผมสีน้ำตาลหรือสีดำนะครับนะนะ เป็นผู้หญิงที่อาจจะมีอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะได้โชคลาภจากเก้าอี้ นะครับอาจจะได้โชคลาภจากของแบรนด์เนมต่างๆก็เป็นได้นะนะครับวันนี้ แล้วก็ในดวงนะครับ ถือว่า ถ้าตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก ที่พักอาศัยของท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยที่เป็นแบบ ทั่วไปหรือว่าที่พักอาศัยแบบชั่วคราวหรือว่าค้างคืนหรือว่าเวลาท่านไปเที่ยวไหนเนี่ยนะครับ ไปต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยแล้วท่านไปพักโรงแรมเนี่ยไปพักที่พักเนี่ย เลขห้องอาจจะเป็น โชคลาภแก่ท่านได้นะครับอันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับ นะเลขเบิ้ลหรือว่าเลขหามอะประมาณเนี้ยนะครับขึ้นมาประมาณนี้เลยนะ แล้วถ้าชาวราศีมีนนะครับท่านมีโชคลาภมีเลขอะไรในใจนะครับท่านก็จะต้องกลับไปกลับมานะครับเพราะว่าในดวงมี Temperance ด้วยนะครับนะอะไรที่มันเกี่ยวกับคำว่าแบ่งๆนะครับท่านอาจจะมีลาภใหญ่กับสิ่งนั้นได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านเกณฑ์ที่อาจจะได้สูงมากเลยนะครับงานการต่างๆเนี่ยเงินทองเนี่ยตัดนายว่าไหลเข้าดีเลยนะครับนะแล้วก็ใครนะครับที่ มีเพื่อนมีฝูงมาคุยกันเรื่องโชคลาภอะไรแบบนี้ท่านอาจจะเหลือบไปเห็นสิ่งที่เขาเขียนที่เขาจดไว้นะครับ อันนั้นก็ทำนายว่าท่านอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งที่เขาจดไว้ก็เป็นได้นะนะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงที่มีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับวันนี้เปิดไพ่มานะนะฮะ ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่นะครับหน้านี้นะอาจจะได้ลาภใหญ่กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะอาจจะได้ลาภจากการเดินทาง นะ ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่เลยนะครับ อาจจะได้โชคลาภจากอ่างน้ำมนต์น้ำมนต์อะไรก็เป็นได้ด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีมีนนะครับ ไหว้ขอพรกับพระพรหม ไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมีนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ